เพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม เหรียญดีบุกร.8 50 สตางค์ปีพ.ศ. 2489 ขายเหรียญ50 สตางค์ร.8 เนื้อดีบุกสภาพสวยๆ ขายเพียงเหรียญละ300 บาท ค่าส่ง50 บาท ผมซื้อเหรียญนี้ไปแล้วนะครับ <laughs> สั่งปิดไปแล้วนะครับ มาดูกันครับเพื่อนๆ ให้เวลา3วินาทีกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินกดหยุดเลยครับ ดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้แคปภาพไปเลยจ้า เพื่อนๆจะได้เอาไปขยายดูเองในมือถือทีหลังแบบนี้นะครับ จะได้เห็นรายละเอียดของเหรียญชัดๆนะครับแบบนี้ ขอบเหรียญด้านนอกนะครับ จะมีบิ่นบ้างปริบ้างขอบเหรียญด้านในเม็ดจุดชัดผิวประหลอดเงาวิ้งเลยนะครับเส้นผมนี่คือคมชัด ประหลอดตรงกลางเหรียญไม่ค่อยหลุด ครบ5วิผมจะเลื่อนนะครับ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน1 2 3กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพไปเลยครับ เอาไปขยายดูเองในมือถือแบบนี้ ภาพเหรียญแบบนี้ครับถ้าเป็นภาพสวยๆหายากนะครับ